เรามาต้อนรับคณะจาก สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาประชุมที่มาประชุมประจำปีนะครับที่ภาคอีสานวันนี้ก็เลยพามาต้อนรับคณะที่มาจาก นราธิวาสหลายท่านทีเดียวครับเดินผ่านเลย วันนี้พาคณะนี้มาจากไหนเอ่ย สตูลเหรอมาสทด้วยไหมเนี่ย สาธารณสุขเหรอสาธารณสุขอ๋อมาประชุมที่บุรีรัมย์ใช่ไหม โอ้โหวันนี้มาจากสตูลนะ วันนี้วันนี้สาธารณสุขยึดเรือแล้ว ยึดเรือแล้ว ยึดเรือแล้วมามามาตามมาตามมาตามมามาใกล้ๆครับ มาจากไหนกันเนี่ย มาจากสายบุรีป่ะ นี่มาจากเข้าไปใกล้ๆหน่อยเข้าไปใกล้ๆหน่อยมาจากสายบุรี สาธารณสุขสายบุรีปัตตานีนะฮะสาธารณสุขปัตตานีนะมาจากปัตตานี ฝากดูด้วยนะ ถ่ายรูปสวยๆโพสต์ภาพสวยๆนะแล้วก็ถ่ายรูปนะ โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว จัดมา เรื่องนี้จัดมาแบบอลังการเลย ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับครับที่มาจากหลายวันนี้มาจาก สายบุรีมาจากศรีสาครมาจากบ้านเจาะนะฮะ นะไม้แก่นไม้แก่นด้วยไม้แก่นด้วย มาจากไม้แก่นด้วย วันนี้สาธารณสุขยึดเลยครับ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับจากไหนครับ
สายบุรีค่ะ สายบุรีค่ะ
สายบุรีสายบุรีปัตตานี
ค่ะสาสุขค่ะ
สายบุรี
ปัตตานีค่ะ
ครับผมโอ้โหสวยงามสวยงามสวยงามมาก ยินดีต้อนรับสู่รอยัลพรินเซสนะครับ ครับผม
คงร้องเป็นเพลงว่า L O V E มองทางโน้นไม่มีอ้อมองทางนี้ไม่เจอวีมองทางนั้น เดี๋ยวพอมากับเนื้อภาษาไทย L O V E มันเรียงไม่ถูกเลยใช่ไหม และที่สำคัญคือตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อาโซโล
Holy